สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเอาน้อง BM X1 นะคะ ไปให้คนที่จะมาดูแลคนใหม่เนาะ เป็นไงลูก คิดถึง BM ไหม
คิดถึงสิ
คิดถึง งั้นเดี๋ยวเราเอาน้องไปส่งกันนะ
ใช่น้อง
เดี๋ยวให้ดู
น้องบีเอ็มอยู่ตั้งแต่พี่พารวยเลยอะ
แต่พี่พารวยเลย
พี่พารวยไปน้องบีเอ็มยังอยู่เลย
โอเคเรากำลังไปนะคะ บ๊ายบายน้อง BM ก่อนลูก บ๊ายบาย คิดถึงน้องเขาเนาะ รักรักรัก
เวลาปิดเราก็ไม่ต้องเดินปิดเราก็กดแค่นี้
ไปเร็วไปเร็ว
นะครับ
มาแล้วครับ รถใหม่ครับ มาแล้วครับ
พรมรถรับรถเข้าเมือง กำลังเอาของขึ้นรถ
ของมันต้องมีค่ะ
หมอนเด็กๆนะครับ หมอนลูกๆ